สวัสดีครับ พบกับผม Vee Investor Man นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีขั้นตอนนะครับการโอนนะครับค่าแก๊สเข้าไปในกระเป๋า TP และก็การซื้อเหรียญ BNB นะครับเพื่อไปเป็นค่าแก๊สในกระเป๋าTP นั่นเองอาจจะพูดย้อนกลับกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะ เข้าไปซื้อยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Binance ก่อนนะครับ เมื่อเรามาที่ Binance เสร็จนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับนี่P2P Trading นะครับเราก็แตะเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ เราจะเห็นอยู่แถบข้างบนมีคำว่า buy กับ sell นะครับ เราให้เราอยู่ตรง คำว่า buy เพราะเราจะซื้อใช่ไหมครับ เราจะซื้อเหรียญ BNB เพราะฉะนั้นก็จะมีตอนนี้อยู่ในสถานะของถ้าเราซื้อก็จะเป็นUSDT เพราะฉะนั้นเราต้องไปแตะตรง BNB นะครับ เมื่อเราแตะที่ BNB แล้วนะครับ อันนี้เขาก็จะราคาขายเริ่มต้นตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป เราสามารถเลือกได้ตรงคำว่า amount ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่จำนวนเข้าไปครับ คือ 200 นะครับ กด confirm ครับ เมื่อเรากด confirm นะครับ เราก็จะเห็นนะครับที่เขาตั้งราคาขายไว้นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปเห็นไหมครับ อันนี้ผมจะซื้อนะครับ โดยที่เลือกที่ระบบ Bank Transfer เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ not Crypto นะครับ อันนี้เขาจะมีอยู่ 0.500 นะครับ ผมจะซื้อในราคา 200 บาทนะครับ ผมก็จะ กดคำว่า buy นะครับ ในช่องนี้เลย buy นะครับ เดี๋ยวผมก็มาไล่ดูตรง ตัว Bank Transfer นะครับ ของเขานะครับ หรือดูข้อมูลตรงนี้นะครับ กดย้อนออกไปครับ แล้วก็ใส่จำนวนครับ 200 นะครับ เราก็จะได้ตัวเลข BNB มานะครับ ด้านบนนะครับ เป็น quantity นะครับ quantity ก็มาอยู่ที่ 0.1 นะครับ เสร็จ อ๋อ ราคาเปลี่ยนไปแล้วครับ ถ้าเกิดขึ้นเป็นแถบสีเหลืองราคาจะเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องตั้งราคาใหม่ครับ กด 200 ครับ แล้วเราก็กด ปั๊บ เราต้องกดให้ทันตัวสีเขียวนะ buy นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปทำการโอนนะครับ ให้กับเขานะฮะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะไปกดโอนให้เขาใช่ไหมครับ เราก็กด make payment ครับ เมื่อเรากด make payment นะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แบงค์นะครับ Bank Account Number นะครับ เป็นกสิกรแบงค์นะครับ เราก็คัดลอกเลขนะครับแบงค์มานะครับ Copy มานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการโอนให้เขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พักวิดีโอแป๊บนะครับ หยุดโอนให้เขาแป๊บ เมื่อเราโอนเรียบร้อยแล้ว เราก็กดตัวแถบสีเหลืองนะครับตะกี้ผมกดมาแล้วนะครับ พอดีพักวิดีโอไว้ กดมาก็รอนะครับ รอตัวเหรียญเนี่ยเข้านะครับ หรือว่าแชทไปบอกเขาก็ได้ แล้วก็กดตัว นะครับ confirm นะครับ เท่านี้ครับ แล้วเราก็รอนะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้ครับในเรื่องของการโอนนะครับ โอนซื้อเหรียญ P2P นะครับ ก็รอไม่นานนะครับ เมื่อเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เหรียญจะไปอยู่ตรงไหน เราก็มาตรงที่ wallet นะครับ มาที่ wallet ของเรานะครับ เหรียญของเราจะไปอยู่ตรง funding นะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญจะมาอยู่ตรง funding เห็นไหมครับ เราก็ ทำการ transfer เหรียญครับไปที่ spot นะครับ funding to spot นะครับ เดี๋ยวก็เป็น BNB นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเต็ม max ครับ แล้วก็ confirm นะครับ เท่านี้เหรียญของเราก็จะไปอยู่ที่จาก funding ไปอยู่ตรงที่ spot เห็นไหมครับ นี่เป็น BNB นี่ตรงนี้เลยนะครับ 0.0188 นะครับจำนวนเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 5 นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะโอนนะครับ เพื่อเข้าไปเป็นค่าแก๊สอยู่ที่กระเป๋า TP นะครับ เราก็ กดเข้าไปตรง BNB นะครับ เขาก็จะมีคำว่า withdraw อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาดำเนินรายการ เราก็ ยุบหน้านี้ลงนะครับหุบหน้านี้ลงไปที่ กระเป๋า TP นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ ตัว BNB นะครับ เมื่อมาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็ แตะตรงคำว่าได้รับ คัดลอก นะครับ จะเป็นเฉพาะ BEP 20 นะครับ เท่านั้น แล้วก็กดยืนยัน เมื่อยืนยันแล้วนะครับ เราก็กดออกได้เลยนะครับ หรือไม่แน่ใจเราก็ค้างไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็สลับหน้าจอไปที่ Binance นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า withdraw นะครับ withdraw เราก็ดูข้อมูลนะครับว่าเรายังไงนะครับ เราเลือกตัวบนนะครับ send เราก็วาง address นะครับ วางที่อยู่ ของกระเป๋า TP ที่เรากดมาตะกี้นะครับ เป็น BEP 20 นะครับ เราก็กดเต็ม max นะครับ เต็ม max จากกระเป๋าของเราไปที่ปลายทาง นะครับ ไปถึงปลายทางก็จะได้รับจำนวนอยู่ที่ 0.17 นี้นะครับ เราก็ออกคำสั่ง withdraw นะครับ เสร็จแล้วทางระบบเขาจะแจ้งมานะครับ ว่าอะไรเดี๋ยวอ่านดูก่อนนะครับ เขาถามว่าชัวร์ไหมอะไรอย่างนี้ครับ เราก็ confirm เลยครับ แล้วเขาจะให้เราใส่หมายเลข O10 นะครับ ก็คือรหัสที่เราอันนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอหยุดวิดีโอนะครับ เพื่อไปเอารหัส พอผมได้รหัสมาแล้วนะครับ ผมก็ทำการ paste วางนะครับ แล้วก็กด submit ครับ เขาจะขึ้นคำว่า withdrawable นะครับ processing นะฮะแล้วก็ดู view history นะครับ ประวัตินะครับว่ารออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพักวิดีโอไว้แป๊บนะครับ ในระหว่างที่เรารออยู่นะครับ เรารออยู่เดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋านะครับ เข้ามาแล้วครับนี่ครับ เข้ามาแล้วครับ 0.01 นะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นการซื้อนะครับ เป็นการซื้อเหรียญ BNB ใน Binance นะครับ ซื้อแบบ P2P นะครับ แล้วก็ โอนนะครับ โอนเข้ามาหรือ transaction เข้ามาที่กระเป๋า TP เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ เพราะการที่เราจะใช้ การโอนเหรียญ100เหรียญเนี่ยเข้าไปลงทุนกับ Protradex นะครับ ต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับ ทั้งการโอนออกก็ต้องมีค่าแก๊สจากข้างในระบบของเขานะครับ เราจะโอนเข้าก็จะมีค่าแก๊สเหมือนกันนะครับ จากกระเป๋าของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นข้อมูลดีๆ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยทำจะได้ไม่ผิดขั้นตอนนะครับในการทำนะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยก็สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ก็ add Line นะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจกันครับ สวัสดีครับ